สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ NIDA Wisdom for Change ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเส้นทางสายไหมยุคใหม่ ที่เป็นมากกว่าเส้นทางการค้าระหว่างจีนกับทวีปยุโรปเมื่อ สองพัน ปีก่อน เพราะเส้นทางสายไหมยุคใหม่นี้อย่างน้อยๆ ได้เชื่อมโยงประชากรจาก หกสิบ ประเทศเข้าไว้ด้วยกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกับดร.หลี่เหรินเหลียง อาจารย์จากคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะ เส้นทางสายไหม พอพูดคำนี้ขึ้นมา คนจะนึกถึงประวัติศาสตร์ทันที สองพัน ปีก่อนเรามีเส้นทางการค้าจากจีนไปยุโรป แล้วก็เชื่อมโยงวัฒนธรรม
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่แล้ว เส้นทางสายไหมยุคใหม่นี้คืออะไรคะ
ครับจริงๆก็คือถ้าพูดถึงเส้นทางสายไหมทุกคนก็นึกไปถึงว่าเป็นเส้นทางการค้าเส้นทางวัฒนธรรม
ค่ะ
มันก็จริงอยู่ครับก็เส้นทางสายไหมเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นประมาณสองร้อยหกปีก่อนคริสต์ศักราชครับ
อืม โอ้ ค่ะ
ก็จนทุกวันนี้ประมาณ สองพัน กว่าปีครับก็คือจริงๆก็คือสินค้าที่จีนส่งไปส่วนใหญ่จะเป็นผ้าไหมแล้วก็เป็นใบชาอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปของเส้นทางสายไหมครับก็เวลาผ่านพ้นไป
ค่ะ
สองพัน กว่าปีแล้วก็จีนก็ค่อนข้างพัฒนารวดเร็วอย่างที่ทุกท่านทราบแล้วนะครับทุกวันนี้จีนก็กลายเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีความเจริญทัดเทียมกับนานาประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เพราะฉะนั้นก็คือความเจริญรุ่งเรืองของจีนนะฮะหนึ่งก็คือมีความอ่อนโยนเหมือนกับเป็นเส้นทางสายไหม
ค่ะ
ที่เคยรุ่งเรืองสมัยก่อนครับเน้นในเรื่องของวัฒนธรรมการค้าเป็นหลักครับ
เราจะเอ่อเชื่อมโยงความรุ่งเรืองไปพร้อมๆกัน การขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนไม่ได้จะไปข่มขู่คุกคามใครแต่เราจะไปด้วยกันถึงได้เลือกเอาคำว่าเส้นทางสายไหม
ใช่ครับถูกครับ เส้นทางสายไหมมาใช้
ซึ่งมันให้ความรู้สึกอ่อนโยนมาใช้เราคือเราไปด้วยกัน
ใช่ครับถูกครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับที่จีนพยายามที่จะแสดงแล้วก็พิสูจน์ความจริงใจของจีนครับ
อ่า ค่ะ อืม นี่เกิดมา สาม ปีแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ครั้งที่หนึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ครับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับไปเยือนคาซัคสถานครับแล้วก็พูดถึงระเบียงเศรษฐกิจเส้นทางสายไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต่อมาในเดือนตุลาปี สองพันสิบสาม ครับในขณะที่เดินทางไปเยือนอินโดนีเซียเขาได้พูดถึงว่า เส้นทางสายไหมทางทะเลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
ค่ะ
อันนี้มันเส้นย้อนกลับไปมา สองพัน กว่าปี ก็คือมีเส้นทางสายไหมทางบกจากเมืองซีอานซึ่งเป็นเมืองฉางไอสมัยก่อนนะฮะ เป็นเมืองหลวงของจีน
ค่ะ
แล้วก็เดินทางตามไซบีเรียแล้วก็ไปถึงยุโรปครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางไหมทางบกครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นระเบียงเศรษฐกิจในปัจจุบันครับเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
One Belt ในปัจจุบัน
ค่ะ
ก็คืออีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ต่อมาจีนพอพัฒนามาถึงสมัยราชวงศ์ซ่งครับ
อืม
ราวๆประมาณคศเก้าร้อยกว่า ซึ่งห่างจากทุกวันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปี หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งใต้ทั้งภาคตะวันออกของจีน ก็เริ่มจะมีการค้ากับต่างประเทศครับใช้เรือเป็นยานพาหนะในสมัยก่อนครับเป็น
อือฮึ คือไม่ได้ไปทางบกอย่างเดียวแล้ว เริ่มกระจายไปทางอื่นด้วยอา
ไม่ได้ไปทางบกอย่างเดียวละก็คือไปทางฟิลิปปินส์มาทางภูมิภาค
ผ่านไทยไปด้วยอา
เอเชียตะวันเฉียงใต้ครับมามาที่ไทยด้วยครับใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเล อันนี้ก็เป็นที่มาครับที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปกล่าวที่อินโดนีเซียครับ
อืม ค่ะ
อยากจะใช้เส้นทางสายไหมทางทะเลให้เกิดประโยชน์ไปเชื่อมโยงกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ครับ
อืม จะเป็นเส้นทางหลักด้วยไหมคะ ในเส้นทางสายไหมยุคใหม่นี้
ก็คือจริงๆมันก็อาจจะไม่ให้ความสำคัญ ว่าเส้นทางไหนสำคัญกว่าเส้นทางไหนก็น่าจะไปพร้อมๆกันครับอาจจะมีบทบาทที่แตกต่างครับ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งมันเราจะต้องมองปัญหาแบบว่าเป็นองค์รวมครับหรือว่าเป็นมองปัญหาแบบ
ค่ะ
holistic ครับ ก็คืออย่างสมมติว่าไปเชื่อมทางยุโรปใช่ไหมฮะก็ด้วยการพัฒนาทางเทคโนโลยีด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้ รถไฟความเร็วสูงของจีน ก็คือจีนเขาก็ระบุว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่กล่าวด้วยภาคภูมิใจว่าทั้งเทคโนโลยีด้วยทั้งต้นทุนด้วยในการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงของจีน
ค่ะ
ก็ น่าจะอยู่ล้ำหน้าของประเทศต่างๆ
อือฮึ
ก็สามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับเอเชียกลาง แล้วก็ไปถึงยุโรปด้วยในความเป็นจริงมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
อย่างเช่นสมมติว่ามีทางรถไฟ แต่ว่าเป็นรถไฟขนส่งสินค้าจากเฉิงตูแล้วก็ไปถึงโปแลนด์ครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณราวๆสิบสองวันครับ อันนี้ก็คือตามเส้นทางสายไหมสมัยโบราณ
อืม เมื่อก่อนต้องเป็นคาราวานไปกัน
ครับ
โอ้โฮ ขบวนใช้สัตว์เป็นพาหนะ
ใช่ครับ
นะคะทาง ทางใต้ที่ลงมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือก็ไป
อาจจะใช้เรือสำเภาครับแต่ปัจจุบันก็อาจจะต้องใช่ครับ
<chuckles> ใช้เรือ อา ก็ด้วยเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับใช่
เรามีเส้นทางรถไฟความเร็วสูง
ครับ
นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและความแตกต่าง
ความแตกต่างครับ
ระหว่างเส้นทางสายไหมยุคเก่ากับยุคใหม่นี้ สามปีผ่านมาแล้วอาจารย์คะ
ถูกครับ
เราสร้างความเชื่อมโยงให้เกิดขึ้นในรูปแบบไหนบ้าง
ครับ อันนี้จีนเขาก็ใช้คำว่าเป็นข้อริเริ่มของจีนเขาก็อยากจะเชิญชวนประเทศต่างๆ
ค่ะ
ตามระเบียงเศรษฐกิจก็ตาม ตามเส้นทางสายไหมทางทะเลก็ตาม เข้ามามีส่วนร่วมครับ ก็เพราะฉะนั้นในการใช้ชื่อต่างๆนะฮะ ก็อาจจะใช้ One Belt One Road บ้าง อาจจะใช้ The Belt
อืม
and the Road อยากจะให้ประเทศอื่นมีส่วนร่วมด้วยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นจีนเป็นเจ้าของประเทศเดียวครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใน สองสาม ปีที่ผ่านมาครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งทีเดียวครับ อย่างเช่นการค้าระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นทะลุหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ
ค่ะ
ก็เพิ่มขึ้นมารวดเร็วครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นที่ชัดเจน
ค่ะ
อันที่สองก็คือในการเชื่อมโยงครับ เชื่อมโยงอาจจะเราที่พูดถึงอาจจะมีความหมายในสามมิติหนึ่งก็คือเชื่อมโยงทางกายภาพ
ค่ะ
อย่างเช่นไม่ว่าเป็นทางหลวงหรือว่าเป็นถนน หรือว่าเป็นทางรถไฟ
มีเส้นทางติดต่อกันอืม
ที่ไปเชื่อมโยงครับที่ต่อกันครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีจีนก็มีความร่วมมือกับปากีสถานครับที่จะสร้างทางรถไฟอะไรต่างๆ ก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเชื่อมโยงครับในเรื่องของสถาบัน ไม่ว่าเป็นกฎระเบียบต่างๆ เอื้ออำนวยความสะดวกในการเส้นทางการค้าการขายครับ
ค่ะ
อย่างเช่นทุกท่านก็ทราบว่าไทย แล้วก็กับจีนครับก็เป็นประเทศคู่ค้าสำคัญ แล้วก็จีนก็มี เอฟ ที เอ กับอาเซียน
ค่ะ
ก็ปัจจุบันก็มีการอัปเกรดยกระดับสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ
อืม
ก็มีกำลังเจรจาว่าอาเซบนะฮะอยากจะรวมทั้งอาเซียนทั้งอาเซียนบวกหกด้วยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบต่างๆ เอื้ออำนวยต่ออำนวยความสะดวกครับต่อการค้าการลงทุนมากขึ้น
กับโครงสร้างเดิมที่มีอยู่แล้ว
ที่มีอยู่แล้วครับเพื่ออำนวยความสะดวกครับ
อา ค่ะ
ก็สิ่งที่สามที่เกิดขึ้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนสังคมวัฒนธรรมครับ
อืม
อย่างเช่นเห็นว่าในเรื่องของให้ทุนการศึกษาซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ
มีจีนนักเรียนจีนไปศึกษาที่ต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คนไทยก็ไปศึกษาที่จีนมากขึ้นเป็นต้น โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวก็เห็นชัดเจนครับจีนก็เข้ามาเที่ยวค่อนข้างจะมากพอสมควรครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงที่เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม
จริง เพราะว่าทาง อย่างการท่องเที่ยวนี่ก็เป็นการเรียนรู้ระยะสั้น แต่การที่มีนักศึกษาทุนแลกเปลี่ยนระหว่าง สอง ประเทศ ระยะเวลาในการศึกษาที่ยาวนานกว่าก็ทำให้ซึมซับและก็เข้าใจกันได้มากขึ้นด้วย
ใช่ครับเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โดยเฉพาะนักศึกษาส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่ครับได้ซึมซับวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ใช้เวลาในการศึกษาน่าจะประมาณสัก สองสาม ปีอะไรต่างๆเป็นต้น
ค่ะ
น่าจะได้ซึมซับเรียนรู้วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ
แต่การท่องเที่ยวก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับ ก็สามารถที่จะไปสัมผัสวัฒนธรรมเห็นสิ่งที่แตกต่างกัน แล้วก็สามารถจะเอาสิ่งที่ ประเทศเขาเป็นข้อดีของประเทศอื่น แล้วก็มาต่อยอด
ค่ะ
มาพัฒนาครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง
ได้รับการตอบรับดีแค่ไหนคะใน สาม ปีที่ผ่านมา กับเส้นทางสายไหมยุคใหม่
อันนี้ก็คือที่บอกว่าเป็นการเชื่อมโยงเป็นส่วนหนึ่งครับและอีกส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นจีนตั้งกองทุน
อืม
เส้นทางสายไหมขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มี จีนก็เป็นประเทศที่ริเริ่มนะฮะ แล้วก็มีร่วมกับประเทศอื่นๆครับ มีสมาชิกที่ ริเริ่มก่อตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเอเชีย
อืม ค่ะ
หรือเราเรียกว่า เอ ไอ ไอ บี ครับ ซึ่งมี ห้าสิบเจ็ด ประเทศครับ ร่วมก่อตั้งธนาคารขึ้นมา แล้วก็ธนาคารก็
ค่ะ
เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการครับ
ธนาคารนี้มีหน้าที่ยังไงคะอาจารย์
อันนี้ก็ซึ่ง ครับก็จะก็เหมือนกับธนาคาร ทั่วไปครับ แล้วก็ทราบว่าก่อนหน้านี้มันมีธนาคาร เอ ดี บี
อืม
แล้วก็จะมีธนาคารโลก ไอเอ็ม
ค่ะ
เอฟ ต่างๆครับ อันนี้ซึ่งก็คือทำหน้าที่เหมือนกับทำธุรกรรม แต่ว่าจะเน้นส่งเสริมการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานครับ
ค่ะ
แต่ไม่จำกัดเฉพาะที่เอเชียรวมไปถึงยุโรปไปถึงประเทศอื่นด้วยครับ
ค่ะ
ก็ล่าสุดแคนาดาก็เข้ามาเจรจาอยากจะมาเป็นสมาชิกด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าประเทศต่างๆก็มีการตอบรับที่ดีครับ
อืม ค่ะ มือมีความเชื่อมโยงเกิดขึ้นแล้ว อย่างน้อยในทวีปเอเชียนี่แน่นอน
ใช่ครับ ครับ
ข้ามไปยุโรป ไปอเมริกา ถึงไหมคะ
อเมริกาไปอาจจะไปไม่ถึงครับแต่ว่าจะต้องอาจจะใช้
อืม ใช้เวลา
ใช้เวลาครับ
อืม ด้วยระยะทาง ด้วยเส้นทาง
ใช่ครับโดยภูมิประเทศครับ
นะคะ แล้วก็ อืม หลายสิ่งนะคะที่จะต้องพยายามเชื่อมโยงให้เกิดขึ้น
ครับ ใช่ครับ ใช่
อา อาจารย์คะ ใน สาม ปีที่ผ่านมาความท้าทายที่สุดของการ เอ่อ สร้างเส้นทางสายไหมยุคใหม่คืออะไรคะ
ก็ยังเป็นเข้าใจว่าเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ก็คือแน่นอนอย่างที่บอกว่ามันเป็นข้อริเริ่มที่จีนเสนอขึ้นมา
ค่ะ
และประเทศต่างๆก็คิดว่ามันจีนจะขยายอิทธิพลจีนจะเอาสินค้าลงมาต่างๆ จะขยายการลงทุนครับซึ่งบางประเทศต่าง
เออกลัวว่าจะเป็นการทำลายเศรษฐกิจย่อยหรือเปล่า ถ้าเศรษฐกิจใหญ่มา ใช่ไหมคะอา
ๆ ใช่ครับถูกครับ เพราะฉะนั้นก็ย้อนต้องย้อนกลับไปที่หัวข้อแรกที่เราใช้เส้นทางสายไหม
ค่ะ
ก็ซึ่งก็บอกว่าพิสูจน์ความจริงใจของประเทศจีน อยากจะฟื้นฟู
อืม
การแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็การค้าด้วยครับ
ค่ะ
ก็คือซึ่งไม่ว่าประเทศเล็กหรือประเทศใหญ่ครับ มีฐานะที่เท่าเทียมกันอยากจะให้ทุกประเทศเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ อืม
แม้แต่ที่ธนาคาร เอ ไอ ไอ บี ที่จีนเสนอขึ้นมา แล้วก็จีนก็ถือหุ้นใหญ่ด้วย แต่ก็คือหนึ่งประเทศหนึ่งเสียงครับ
อืม อืม ๆ ค่ะ ความท้าทายที่ว่าคือการทำลายกำแพงในใจของแต่ละประเทศ
ในใจครับเข้าใจซึ่งกันและกันใช่ครับถูกครับ
เออเพื่อให้ เพื่อให้เปิดรับ
ครับ
และสร้างความเชื่อมโยงให้เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
มันครอบคลุมอยู่ใน ในหลายแง่มุมด้วยกัน เส้นทางสายไหมที่ว่านี้มีชื่ออยู่ด้วยว่า One Belt One Road
วังรูทใช่ครับ
คืออะไรคะอาจารย์
วังเบลอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปก็คือบางคนอาจจะแปลว่าเป็นหนึ่งแถบก็คือหรือว่าหนึ่งระเบียงเศรษฐกิจเส้นเส้นทางสายไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นเชื่อมโยงตั้งแต่จีนครับ แล้วก็เป็นทั้งบกไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ไปแถวซิงเกียงคาซัคเอ่อซิงเกียงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปถึง เอเชียกลาง แล้วก็ไปถึงยุโรปครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือมันก็เป็นหนึ่งแถบครับเป็นหนึ่งเส้น
อะฮะ อะฮะ One Road
วังรุดก็คือเส้นทางสายไหมทางทะเลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อา
เป็นเซียกรูทครับ
ค่ะ กระจายไปทางไหนบ้างล่ะคะอาจารย์คะ
ทางภูมิภาคเอเชียตะวันเฉียงใต้ครับ แล้วก็ไปถึงแอฟริกา
อืม อือฮึ
ก็จะเป็นทาง ทะเลครับ
ค่ะ ถ้า ถ้าคิดเป็นมูลค่าที่เกิดขึ้นแล้วใน สาม ปีนี้ประเมินยังไงคะอาจารย์
อย่างที่ก็คือมันครอบคลุมพื้นที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรอย่างที่ปัจจุบันต้องมองปัญหาอาจจะต้องมององค์รวมครับอาจจะเป็นภูมิรัฐศาสตร์ก็ตามครับเป็นภูมิสังคมก็ตามครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ประเทศต่างๆที่อยู่ตามเส้นทางสายไหมยุคปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้ก็พูดถึงตัวเลขก็มีประมาณหกสิบกว่าประเทศประชากรประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านคนครับเป็นต้นก็ปัจจุบันค้าขายก็ค่อนข้างจะคึกคักมากทีเดียวครับ
อืม ค่ะ แล้ว
อย่างที่
เน้นเรื่อง อย่าง อย่างเรื่องการค้าขายนี่เน้นไปในทิศทางไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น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 สินค้าแล้วก็เป็นเรื่องของสินค้าทั่วไปครับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าทั้งมีความต้องการทาง
คือ
demand supply ครับ
อา ก็คือเหมือนกับเส้นทางสายไหมในยุคเก่า คือแน่นอนสินค้าพื้นถิ่นที่จะส่งไปขายยังต่างแดน อันนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราสร้างความเชื่อมโยงให้เกิดขึ้นด้วยเส้นทางที่สะดวกขึ้น
ถูกครับถูกครับ เส้นทางที่สะดวกขึ้นแล้วก็กฎระเบียบที่สะดวกขึ้นครับ
เออ อืม
แล้วก็สินค้ามีความหลากหลายแล้วก็มีความทันสมัยมากขึ้นครับ
ค่ะ ว่าอย่างนั้นนะคะ เอ่อ One Belt One Road ที่ว่านี้ จีนให้ความสำคัญในระดับไหนคะอาจารย์
ก็คิดว่าจริงก็น่าจะเป็นนโยบายสำคัญในยุคปัจจุบันครับแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็คิดว่าในอนาคตยังคงจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนไปว่าถ้าดูจากภูมิรัฐศาสตร์ภูมิประเทศนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ครอบคลุมพื้นที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรแทบจะครึ่งหนึ่งของโลกครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจีนก็สามารถที่จะก็คือขยายเส้นทางการค้าทั้งบกด้วยแล้วก็ทางทะเลด้วยแล้วก็มองไปก็ค่อนข้างเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งจีนแล้วก็ให้ประเทศต่างๆครับก็เหมือนกับเล่นหมากรุกด้วยกันนะฮะถ้าสมมติว่าก็คือค่อนข้างจะเห็นชัดเจนว่าทิศทางจีนก็ค่อนข้างจะมีโอกาสมากพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในการขยายความร่วมมือกับประเทศต่างๆครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเฉพาะจีนกับไทยกับความร่วมมือที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วคงจะยิ่งแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ กับเส้นทางสายไหมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วระหว่างจีนไทยคะ
ใช่ครับ ก็คืออย่างที่เรียนไปว่าก็คือการเชื่อมโยงครับทางกายภาพ
ค่ะ
ซึ่งก็มีไทยกับจีนก็มีเจรจาหลายรอบนะฮะ
ค่ะ
ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงครับแต่ก็คิดว่าในอนาคตนี้น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการเจรจาขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเรื่องเวลาครับ
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีการเชื่อมโยง
ค่ะ
ในเชื่อมโยงทั้งบกก็คือไม่ว่าเป็นถนนคุนหมิงกรุงเทพหรือจากไหนหนิงกรุงเทพครับอันนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วซึ่งทุกวันนี้ก็มีการขนส่งสินค้าค่อนข้างที่จะรวดเร็วและก็ที่ทันสมัยด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่เห็นชัดๆนะฮะในเรื่องของกายภาพครับ
ค่ะ
ในเรื่องของที่บอกว่าเป็นกฎระเบียบต่างๆก็ถือว่าไทยจีนเป็นพี่น้องกันครับ
อืม ค่ะ
ก็ชายแดนก็ถึงแม้ว่าไม่ติดกันแต่ว่าเป็นประเทศที่บ้านใกล้เรือนเคียงกันครับแล้วก็ทั้ง พูดถึงเชื้อสายนะฮะคนไทยเชื้อสายจีนก็ไม่น้อยทีเดียวครับ
ค่ะ
อาจจะมีรากเหง้าของเรื่องของวัฒนธรรมครับ
มันมีความกลมกลืนกันมา
มีความกลมกลืนใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็น
อืม
พื้นฐานครับไปสู่ความเข้าใจการพูดคุย
ค่ะ
เข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งความเข้าใจซึ่งกันและกันสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและความไว้เนื้อเชื่อใจต่างๆก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกครับไปสู่ การเจรจาไม่ว่าเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าการค้าการลงทุนต่างๆครับ
ค่ะ
ทำให้กฎระเบียบต่างๆนะฮะก็มี ความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ความใกล้ชิดในแง่ของกายภาพที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อครู่นี้ถึงความเชื่อมโยงทั้งถนน
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราข้ามเงื่อนไขทั้งหมดณขณะนี้ที่เรายังต้องรอการเจรจาไป ถ้ารถไฟความเร็วสูงเกิดขึ้นจริง เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันระหว่างจีนกับไทย
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์มองว่าอะไรจะตามมาบ้างคะ
อันนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งสองทางครับอย่างเช่นจีนก็เห็นชัดๆนะฮะก็จะเป็นประโยชน์ต่อจีนด้วยครับในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนซึ่งอาจจะห่างจากทะเลค่อนข้างมากพอสมควร
ค่ะ
ครับอย่างเช่นที่คุนหมิงยุนนาน ที่สิบสองปันนาก็ตามที่เฉิงตูซึ่งเป็นเมืองมหานครเป็นเมืองที่ใหญ่มากประชากรมาก
ค่ะ
มีศักยภาพด้วยครับถ้าเชื่อมโยงก็สามารถจะออกทางทะเลผ่านประเทศไทยไปมหาสมุทรแปซิฟิกก็ได้มหาสมุทรอินเดียก็ได้
อืม ค่ะ
และทีนี้ก็คือบอกว่ามันเป็นประโยชน์ทั้งสองทางไทยก็สามารถจะใช้ประโยชน์ครับซึ่งตอนนี้จีนก็มีพัฒนาโครงข่ายรถไฟของจีน
ค่ะ
มีการเชื่อมโยงภาคตะวันตกภาคตะวันออกครับแม้ถึงอย่างที่เมื่อกี้เส้นทางสายไหมที่ซินเกียงอุรุมุฉีครับห่าง ไกลจากศูนย์กลางของจีนพอสมควรแต่ตอนนี้ก็มีรถไฟไปถึงแล้วก็ล่าสุดนะฮะตอนนี้ก็มีการทดลองวิ่ง
ค่ะ
รถไฟความเร็วสูง
ค่ะ
จากคุนหมิงซึ่งอยู่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนแล้วก็ไปถึงกวางโจวแล้วก็ไปถึงเซี่ยงไฮ้
อืม ค่ะ
ก็ใช้เวลา สามร้อยห้าสิบกิโลต่อชั่วโมงครับ
โอ้
ค่อนข้างจะรวดเร็วอันนี้ถ้าสมมติเป็นสร้างแล้วก็ไทยจีนเชื่อมต่อกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นสินค้าก็ตามต่างๆสามารถที่จะเชื่อมจีนแล้วก็เข้าถึงโครงข่ายของจีนแล้วก็สินค้าก็สามารถจะไปกระจาย ไปยังประเทศต่างไปยังทั่วประเทศจีนครับอันนี้ก็คือเห็นได้ชัดๆชัดเจนอันที่สองอย่างเช่นว่าจีนก็ไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงกับจีนเอเชียกลางแล้วก็ยุโรปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไทยก็สามารถจะใช้โอกาสนี้แล้วก็เข้าถึงโครงข่ายการรถไฟของจีนแล้วก็เอาสินค้าต่างๆไปถึงยุโรปครับ
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่จากเฉิงตูไปถึงยุโรปไปถึงโปแลนด์ใช้เวลาแค่สิบสองวันครับ
อืม
ถ้าขนส่งทางเรือทางทะเลนะฮะใช้เวลาประมาณสักสี่สิบห้าวันครับ
ค่ะ โอ้โฮ สินค้าบางอย่างไม่อาจรอนานได้ขนาดนั้น
ใช่ครับโดยเฉพาะสินค้าที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงอย่างเช่น
อืม
iPhone มือถืออะไรเป็นต้นครับ
อือฮึ
ถ้าขนส่งทางทะเลอาจจะใช้เวลา
ค่ะ
นานเกินไปครับ
ทางอากาศแน่นอนว่ารวดเร็วที่สุด แต่ก็สิ้นเปลืองที่สุดเช่นกัน
เออสิ่งเปลี่ยนที่สุดค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของน้ำหนักด้วยเรื่องของอะไรปริมาณของสินค้าด้วยครับ
อืม ค่ะ การขนส่งในระบบรางจึง ตอบโจทย์ได้มากกว่า
ครับเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ เอ่อ การที่พี่จีนเล่นบทพี่ใหญ่ใจดีแล้วสร้างความเชื่อมโยงให้เกิดขึ้นนี้ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมที่ว่านะคะ นอกเหนือจากการค้าอย่างเดียวที่ไปกับความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่ตามมาซึ่งสะดวกด้วยแน่ๆก็คือการท่องเที่ยว
ครับ การท่องเที่ยวแล้วก็การแลกเปลี่ยนทางสังคมวัฒนธรรมแน่นอนสังคมวัฒนธรรมก็คือ เรื่องการศึกษาแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยใช่ครับ
อืม ภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เมืองไทยในสายตาคนจีนยังไงคะอาจารย์
ก็คือจีนเขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับประเทศไทยมีความรู้สึกที่ดีกับคนไทย ถ้าสมมติก็คือในชาวต่างชาติด้วยกันถ้าให้คนจีนก็คือ สะท้อนให้เห็นถึงท่าทีก็ส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกที่ดีกับประเทศไทยมีความรู้สึกที่ดีกับ
อืม
คนไทยโดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรมไม่ว่าเป็นละครโทรทัศน์ทีวีต่างๆจีนก็ชื่นชมอย่างยิ่ง
ค่ะ อืม
ที่จีนมาท่องท่องเที่ยวประเทศไทยก็ทุกท่านก็ทราบแล้วแหละ ว่า ประชากรค่อนข้างจะมามามากทีเดียวครับไม่ว่าเป็นเจ็ดล้านเก้าหรือว่าแปดล้านหรือว่าทะลุสิบล้านคนเป็นต้นครับ
ค่ะ อืม มีคำถามอยู่ด้วย
หนึ่งก็คือชื่นชม
อาจารย์คะ คือเขาบอกว่าประเทศจีนจริงกว้างมากนะ แล้วคนไทยก็ชอบไปเที่ยวเมืองจีน
ครับ
เที่ยวครั้งเดียวเนี่ยไม่ทั่วแน่นอนไปสี่ครั้งยังไม่ทั่วเลย
ใช่ครับ
เพราะเมืองจีนกว้างมาก ก็เลยมีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมคนจีนถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทย
ก็คืออย่างที่บอกสิ่งแรกนะฮะเรื่องชื่นชมครับ ทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามเรื่องของทะเล
ค่ะ อือฮึ
ครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งแรกครับ
ค่ะ
ก็สิ่งที่สอง ที่ไทยมีแล้วก็ประเทศอื่นๆอาจจะไม่มีก็คือ น้ำใจของคนไทย รอยยิ้มก็ต้อนรับด้วย
อืม
จิตใจที่งดงามครับทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมีความรู้สึกว่ามันสบายใจครับ
ค่ะ อืม
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
อย่างหนึ่งครับ
เป็นความใกล้ชิดในแง่ของจิตใจนะคะ
เป็นความไกลจริงใช่ครับใช่
อะฮะ
ก็คือจริงๆตอนนี้มันมีความหลากหลายมากขึ้นครับอย่างเช่นที่เมื่อวานก็มีทททจัดโปรแกรมต่างๆให้นักท่องเที่ยวไปจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ไปสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคอีสานครับ
อืม ค่ะ
ก็ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนก็ชอบนะครับ
อืม เพราะว่าบางสถานที่ท่องเที่ยวนั้น ถ้ามากับทัวร์อาจจะเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงใช่ครับถูกครับ
อา ต้องมีเจ้าถิ่นพาไป
ครับ
<chuckles> ดังนั้นนี่คือความแตกต่างอีกแง่มุมหนึ่งของเส้นทางสายไหมยุคใหม่กับเส้นทางสาย อ่า สายไหมยุคเก่า ซึ่งอันนั้นจะมีแต่พ่อค้า แต่อันนี้พานักท่องเที่ยวมาด้วย
ครับ ประชาชนทั่วไปทุกคนมีส่วนร่วมด้วยครับ
อืม มาตามเส้นทางสายไหมยุคใหม่ที่ว่านี้นะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์คะในมุมของประเทศไทยเอง ด้วยนโยบายของรัฐเอง สภาพบ้านเมืองณขณะนี้เองตอบรับกับ เอ่อ นโยบายเส้นทางสายไหมยุคใหม่ของจีนยังไงคะ ในมุมมองของอาจารย์
ครับก็ครั้งล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีของไทยครับที่ไปประชุม จี ยี่สิบ ที่จีนในฐานะที่เป็นประธาน จี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับท่านก็ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจนครับก็สนับสนุนส่งเสริมครับ
ค่ะ
ข้อริเริ่มของจีนในการสร้าง One Belt One Road ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือท่าทีที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะ
อืม อือ ๆ ๆ ค่ะ อุปสรรคในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างไทยจีนยังมีอีกไหมคะในมุมมองของอาจารย์ที่น่าจะต้องขจัดไปให้เร็วที่สุด
ไม่ก็คือคิดว่ามันต้องใช้บางบางอย่างมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับแล้วก็ทำความเข้าใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ
อืม อืม
อย่างเช่นในเรื่องของความคิดความเชื่อแล้วก็พฤติกรรมต่างๆครับซึ่งอาจจะมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปนิดหนึ่งครับ
ค่ะ แต่โดยนโยบายภาครัฐอาจารย์มองว่าตอบรับดีแล้ว แม้ว่าณขณะนี้ไทยเป็นรัฐบาลทหาร มีคนข้อท้วงติงเรื่องเศรษฐกิจอะไรเข้ามา แต่อาจารย์มองว่า ไปได้สวย
ไปได้สวยครับไปได้สวย
อืมอือฮึ ใน ใน ในแง่ของแนวคิดมุมมองคนไทยนะคะอาจารย์ อาจารย์อยู่เมืองไทยเนิ่นนานอาจารย์พูดไทยชัดมากด้วย
ครับผมเข้าใจว่าประชาชนก็ส่วนใหญ่นะฮะเคยได้ยินชื่อ
ค่ะ
One Belt One Road มาแล้วแต่บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเนื้อหา
อืม
One Belt One Road มันหมายถึงอะไรครับ
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็อาจจะงงๆเอ๊ะแล้วก็ตกลงจีนจะทำอะไรแล้วก็ไทยจะทำอะไรอย่างที่บอกว่าบางทีก็คือจีนทุกคนนึกไปถึงว่าจีนตอนนี้มันเป็นพี่ใหญ่เงินทุนก็หนา
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
เทคโนโลยีก็ล้ำสมัยครับมาลงทุนที่ไทยอาจจะทำให้
อืม
ผู้ประกอบการของไทยครับอาจจะ เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆครับ
อือฮึ
ซึ่งพื้นฐานยังไม่ค่อยแข็งแกร่งอาจจะได้รับผลกระทบ
ค่ะ อืม
อยู่บ้าง แต่จริงๆก็คือมันขึ้นอยู่กับว่ามันก็เปลี่ยนมุมมองครับอย่างเช่นสมมติว่าจีนนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวมหาศาลแล้วก็จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ซื้อของอันนี้ก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ของไทย
อืม
สิ่งไหนก็ตามครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วทำจากฝีมือครับอันนี้ก็เป็นสุดยอด เอส เอ็ม อี ของไทย ก็ซึ่งค่าแรงตอนนี้ที่จีนก็แพงวัตถุดิบก็หายากขึ้นครับอันนี้ก็เป็นโอกาสของไทยคือไม่ว่าเป็นสินค้าต่างๆนะฮะหลากหลายสินค้าประเภทค่อนข้างจะขายดิบขายดีอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสนะฮะ
ค่ะ
ก็บางสิ่งบางอย่างก็แน่นอนจีนเข้ามาลงทุนก็ไม่สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ครับถ้าไม่มีความร่วมมือ
อืม อืม
จากฝ่ายไทยครับ
ค่ะ
ก็ซึ่งแน่นอนก็จะรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคของคนไทยเป็นอย่างดีก็ซึ่งสามารถจะ
อืม
ให้คำชี้แนะแก่ผู้ประกอบการของจีนด้วยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งที่จีนต้องการ
ค่ะ อืม พี่ใหญ่อย่างจีน ได้กลุยเส้นทางการค้าเส้นทางการท่องเที่ยวไว้แล้ว ทีนี้ผู้ประกอบการนั่นแหละค่ะ อย่ามัวแต่กลัวใช่ไหมคะ ต้อง
ครับ
มองให้เห็นโอกาสแล้วต่อยอดสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นให้ได้
ใช่ครับก็คือเติบโตด้วยกันครับ
ค่ะ นี่คือเส้นทางสายไหมยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้เราเข้าใจและเห็นรายละเอียดของเส้นทางสายไหมนี้มากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ก็เช่นเดียวกันด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตาม NIDA Wisdom for Change ในวันนี้ด้วยนะคะ พุธหน้าบ่ายสามโมงครึ่งเรากลับมาพบกันอีกครั้ง หรือว่าติดตามรับชมย้อนหลัง สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ nida dot a c dot t h หรือดูผ่านทางเว็บไซต์ YouTube แล้ว search หา NIDA Thailand Channel นะคะ วันนี้อุมาพรและดรหลีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ